น้อมรำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ทุกวันที่ 12 เมษาคือวันสำคัญของศิษยานุศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินทโล สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอน้อมรำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์เพราะวันนี้คือวันที่ 12 เมษายน ปีพ.ศ. 2565 เป็นวันที่เราอัดคลิปวิดีโอนี้และเป็นวันที่เราปล่อยคลิปวิดีโอนี้วันที่ 12 เมษายนถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญในกลุ่มศิษยานุศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินทโลเพราะเป็นวันครบรอบมรณภาพของหลวงพ่อกวยชุตินทโลและในปีพ.ศ. 2565 นี้ก็ถือว่าครบรอบ 43 ปีนะการมรณภาพของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะวันนี้นะทางวัดโฆสิตารามเนี่ยเขาก็จะมีงานนะครับนะจัดนะไหว้ครูนะก็เป็นการน้อมรำลึกนึกถึงหลวงพ่อกวยชุตินทโลถ้าใครมีโอกาสเดินทางไปที่วัดโฆสิตารามได้ก็เดินทางไปได้เลยนะมีทุกปีนะทุกวันที่ 12 นะไม่ต้องนัดหมายเลยคือทุกคนจะรู้กันเลยนะวันที่ 12 จะเดินทางไปที่วัดเลยวันที่ 12 เมษายนของทุกปีนะสามารถเดินทางไปได้แต่ถ้าเกิดว่าปีไหนใครไม่สะดวกนะหรือว่ายังไม่มีโอกาสได้เดินทางไปเลยนะก็สามารถไหว้หลวงพ่อกวยชุตินทโลที่บ้านได้เหมือนกันนะเราก็จัดเตรียมของไหว้เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแล้วกันนะครับนะว่าเราควรจะจัดเตรียมของไหว้อะไรดีในวันสำคัญนะครับนะที่เราจะไหว้หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมนะภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์นะเจ้าของช่องร้อยเรื่องพุทธคุณและทีมงานนะครับนะช่องร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆคนนะครับนะก็จะมาขอน้อมรำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์หลวงพ่อกวยชุตินทโลถ้าไม่มีหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะก็คงจะไม่มีนะช่องร้อยเรื่องพุทธคุณนะที่มีพี่ๆน้องๆ FC ติดตามได้เยอะขนาดนี้นะครับนะก็คงจะไม่มีภูผาเพชรทองมานั่งพูดอยู่ตรงนี้นะวันนี้เราก็เลยมาน้อมรำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์นะที่ได้ บารมีของท่านนะจึงทำให้เรามีวันนี้จากชีวิตผมที่เคยแย่ดำดิ่งสุดชีวิตเลย บอกเลยว่าแย่จริงๆนะและได้รับบารมีของหลวงพ่อกวยนะก็พลิกผันแปรเปลี่ยนชีวิตนะมาดีขึ้นนะมาดีขึ้นมามีความสุขมากขึ้นในชีวิตนะเพราะก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะได้มาศึกษาหรือว่ามาสะสมวัตถุมงคลและมาบูชาหลวงพ่อเนี่ยนะตอนหน้านั้นนะชีวิตคือผมลำบากมากทุกข์มากแล้ววันหนึ่งนะในช่วงที่ผมเจอปัญหาที่สุดเลยจริงๆในชีวิตนะคือมันไม่มีทางไปแล้วก็ได้บารมีของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะมาช่วยเหลือให้ผมพลิกชะตาชีวิตไปเลยทั้งชีวิตนะจนผมได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะมีพี่ๆน้องๆหลายๆท่านได้รู้จักกันนะวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของครูบาอาจารย์นะที่มีพระคุณกับชีวิตเรามากนะเราต้องมาขอน้อมรำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์นะผู้มีความสำคัญมากกับชีวิตเรา ผมเคยได้แต่งกลไว้1บทนะครับนะเคยได้แต่งเอาไว้กลนี้เคยปล่อยไปแล้วนะครับนะในเพจร้อยเรื่องพุทธคุณนะแล้วก็ในช่องร้อยเรื่องพุทธคุณก็เคยปล่อยไปแล้ววันนี้ผมอยากจะขอปล่อยกลนี้อีกหนึ่งครั้งให้กับพี่ๆน้องๆทุกๆคนได้ฟังเพราะกลเนี้ยผมแต่งขึ้นมาจากส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากชีวิตจริงของผมนะที่ได้รับบารมีนะของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะกันมาจากความรู้สึกแล้วก็กันมาจากชีวิตนะปัญหาที่เคยผ่านมาในอดีตอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมานะกันมาจนเป็นกลบทนี้นะส่งต่อให้กับพี่ๆน้องๆได้ฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆที่กำลังเจอปัญหาอยู่ทุกข์อยู่จริงๆกลบทเนี้ยผมใช้เวลาการแต่งมา2วันไม่สำเร็จนะเอาต้องย้อนกลับไปแบบนี้ก่อนเลยนะว่าผมอาจจะเป็นคนที่พูดเก่งนะ หลายๆคนรู้จักเนี่ยคือผมพูดเก่งนะพูดอะไรโอ้โหได้ไปเรื่อยเปื่อยนะ <laughs> พูดได้ทั้งวันนะแต่ผมไม่เคยแต่งกลได้สำเร็จสักกลเลยในชีวิตนี้นะผมไม่เคยแต่งกลได้สำเร็จเลยนะผมก็พยายามนะผมมีความตั้งใจมากว่านะเห็นหลายๆคนนะก็มีปัญหามีทุกข์มานะเราก็อยากจะแต่งบทกลสักหนึ่งบทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆนะครับนะผมก็พยายามแต่งมาอยู่2วันนะทำไม่สำเร็จนะทำไม่สำเร็จผมก็เลยนะมายกมือบอกกล่าวหลวงพ่อกวยชุตินทโลว่าอยากจะขอความเมตตาจากหลวงพ่อนะให้สติให้ปัญญาลูกเถิดหลวงพ่อขอให้ลูกแต่งกลได้สักบทเถอะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆนะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินทโลหรือถ้าเกิดใครเขาได้ฟังกลนี้เขากำลังท้ออยู่ทุกข์อยู่นะมีปัญหาในชีวิตอยู่เขาจะได้มีกำลังใจมากขึ้นเขาจะได้มีกำลังใจสู้ต่อไปนะครับนะด้วยบารมีของหลวงพ่อจะไปคุ้มครองเขานะใครได้ฟังมนต์บทนี้กลบทนี้แล้วก็ขอให้เขารอดพ้นจากอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาใครที่มีปัญหาอยู่ก็ขอให้เขามีทางออกที่ดีในชีวิตของเขานะขอหลวงพ่อเมตตาช่วยลูกด้วยเถิดนะผมก็บอกความตั้งใจของผมไปแบบนี้นะครับนะก็ตั้งใจคือเราตั้งใจหนึ่งอธิษฐานบอกหลวงพ่อให้หลวงพ่อให้สติให้ปัญญาเราสองคืออยากจะขอ พลังจากหลวงพ่อให้กลบทนี้มีความเข้มขังและมีมนต์บางอย่างที่แฝงอยู่นะเมื่อใครได้ฟังไปแล้วก็ขอให้เขามีกำลังใจลุกขึ้นสู้นะมีกำลังใจสู้กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเขานะมีกำลังใจสู้กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันกำลังจะเข้ามานะไม่ว่าปัจจุบันที่เขาเจออยู่หรือในอนาคตที่เขาจะเจอกับมันนะก็ให้เขามีกำลังใจได้เดินสู้ต่อไปกับปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนะก็เนี่ยแหละนะเป็นความตั้งใจที่เราจะแต่งกลบทนี้ขึ้นมานะครับนะก็นะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะวันน้อมรำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผมก็ขออนุญาตนะครับนะปล่อยนะครับนะ กลบทนี้อีกหนึ่งครั้งนะถ้าเกิดว่าใครได้เห็นกลบทนี้สามารถแชร์ได้เลยนะไม่ต้องขออนุญาตนะสามารถแชร์ได้เลยหรือบางคนเนี่ย อาจจะเล่นอะไรนะ TikTok ใช่ไหมอาจจะเอาเสียงของผมไปอย่างเดียวนะไปประกอบรวมกับรูปของหลวงพ่อหรือไปประกอบรวมกับรูปวัตถุมงคลหรือไปประกอบรวมกับรูปอะไรก็ได้แล้วแต่ตามสบายตามสไตล์คุณเลยนะกลบทนี้ผมนะทำมาเพื่อนะครับนะตั้งใจทำมาเพื่อให้กำลังใจกับพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะกลบทนี้จะไม่มีลิขสิทธิ์ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะแต่ขอให้รู้เอาไว้แค่นั้นเองว่ากลบทนี้นะผมขอบารมีจากหลวงพ่อนะเพื่อส่งกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆเท่านั้นเองนะครับนะก็ใครอยากจะไปทำแบบไหนอะไรไงก็ตามสบายนะครับนะหรือว่าใครนะเห็นแล้วกรฟังแล้วดูดีฟังแล้วมีกำลังใจ หุ้นสู้ต่อได้อยากจะส่งต่อให้กับเพื่อนๆก็แชร์ได้เลยพี่ๆนะมันจะมีทั้งบทกลที่เป็นบทกลที่ผมอ่านเองนะครับนะแล้วก็มีตัวหนังสือประกอบขึ้นแล้วก็เป็นภาพนิ่งนะที่มีตัวหนังสือประกอบขึ้นนะครับนะอันนี้คือเราตั้งใจทำนะครับนะใครอยากจะเอาไปดัดแปลงอะไรยังไงก็แบบไหนก็ได้นะตามความสะดวกของแต่ละบุคคลแล้วกันนะเพราะว่า หลายๆหลายๆคลิปวิดีโอของช่องร้อยเรื่องพุทธคุณเนี่ยนะหรือหลายๆเสียงของผมเนี่ยนะมีเขาเอาเสียงไปประกอบกับวัตถุมงคลอย่างอื่นนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยนะก็เห็นมาหลายๆคลิปนะครับนะที่พี่ๆน้องๆ FC เขาส่งมาให้ผมดูนะกลบทนี้นะจริงๆก็คือใครจะอยากจะไปประกอบอะไรก็ได้เลยนะตามสบายผมไม่ได้ห่วงห้ามแล้วก็ไม่ได้มีลิขสิทธิ์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนะก็ตามสบายได้เลยนะครับนะเอาไปใส่ไปประกอบไปลงใน TikTok ไปลงใน Facebook คลิปทรงคลิปสั้นในคลิปชงคลิปช็อตก็เอาไปลงได้เลยนะตามสะดวกของพี่ๆน้องๆเพื่อเป็นการเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลเพราะในกลบทนี้นะจะมีชื่อหลวงพ่อกวยชุตินทโลขึ้นต้นเลยนะครับนะถือว่าได้เป็นการเผยแผ่บารมีหลวงพ่ออย่างเต็ม 100% นะผมก็ยินดีที่พี่ๆน้องๆจะนำกลบทนี้ไป ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะในรูปแบบของพี่ๆน้องๆเองก็ได้ตามสบายนะครับนะก็ถือว่าเป็นวันน้อมรำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์นะครับนะในคลิปวิดีโอนี้นะครับนะก็พร้อมแล้วก็ไปฟังกลบทนี้กันได้เลยครับ
หลวงพ่อกวยช่วยลูกศิษย์ที่อับจน ให้รอดพ้นทุกภัยอันหนักหนา ยามมีทุกข์ถาโถมที่โหมมา มนต์ของข้าช่วยศิษย์ให้พ้นภัย ภัยอันใด ภัยอันเล่าให้เร่าร้อน มนต์สะท้อนย้อนกลับให้ดับสูญ สูญสิ้นซากทุกภัยที่เพิ่มพูน ช่วยค้ำคูณศิษย์ข้าให้พ้นภัย